สวัสดีค่ะเจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสมาพบกับคุณอีกครั้งทางเพจจิ้งจกทัก by คำผีบอก ดวงประจำวันที่ 6-12 กรกฎาคมจะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วง 6-12 กรกฎาคมเรื่องการงาน เยี่ยมยอดมากค่ะแสดงความยินดีด้วยนี่คุณจะได้รับผลที่ดีในเรื่องของการงานมีผลตอบแทนมีผลเงินเม็ดเงินเข้ามาและมีเงินรางวัลรวมไปถึงได้ครับคำชมเชยจากหัวหน้างานหรือผู้ใหญ่ นะคะยินดีด้วยค่ะต่อด้วยเรื่องของการเงิน พองานดีเนี่ยเงินจะเข้ามาเยอะใช่ไหมพอเขารู้ว่าเธอมีเงินแม่วันอังคารเขาก็จะพุ่งเข้ามาหลอกเธอให้เธอลงทุนให้เธอขอยืมเงินเธอให้เธอช่วยเหลือให้เธอใช้จ่ายเงินไปตามที่เขาบอกนะให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินจะโดนหลอกเอางี้เลยชัดๆเลยระวัง ความรักจะเป็นเช่นไรอ้าวละ ถูกต้องสอดคล้องกับสิ่งที่พูดไปก็คือให้ใช้เงินในการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครัวเรือนในครอบครัวในความรักของคุณให้ดีนะคะพากันไปทำบุญพากันไปลงทุนหรือทำอะไรด้วยกันจะดีกว่าเชื่อคนในดีกว่าเชื่อคนนอกก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงประจำวันที่ 6-12 กรกฎาคมนี้นะคะ กลับมาจากการกักตัวเก็บตัวจากการดูแลร่างกายตัวเองดูแลสุขภาพกายใจตัวเองแล้วกลับมาสู้กับการงานและการดิ้นรนต่อสู้ในสังคมอย่างปกติแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะได้รับผลดีๆตอบแทนกลับมาเช่นกันค่ะวันนี้เจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าทางเพจจิ้งจกทักบายคำผีบอกเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ